บทหมู่ รุ่นที่ สิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดบางปรากฏ ตำบลบางปรากฏ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณ หลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิร พนมกรแนบอกค์รักอัญชลี ยกจรดเกศหยอดยกแจ้ง นะครับประธานฝ่ายฆราวาสผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดนครนายก เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้า พุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกราบพุทโธเมนาโถ สังฆั นะมา มิกราบสังโฆเมนาโส บัณฑิตทั้งหลายกล่าวไว้ว่าศีลเป็นประธานเป็นที่ตั้งเป็นบ่อเกิดเป็นรากฐานนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสร กราบพระรัตนตรัยสามครั้งครับ อัญชลี วันทา อภิวาท
เทวะตโน เอวังภวังวิจโยโหหิจยันตุติปัตตวานาปัตตาเตปตากิเตจยันโต โพธิยาโม จักยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโห หิจยันตุจยมังคะ อปราชิตปัลลังเก สิติตังสุขโน สุโม โต จะสุยินตังพระมจาริอโมทานังอาคาปะโต ปะโม ทติสุนัน ตังสุสุขโนสุโม
อย่าเกเรคุณครูบอกไว้
โต จะสุยินตังพระมจาริสุปะ ทิตังปะทังกินังทิกตวะโต โพธิยา เตสักยานังนันติวัตโนเอ ตวังสัพพพุทธานังอาคาปะโต ปะโม ทะ ทังอัตตังสุมังคลังสุภาพาทังสุ ตินังสุทังกิ นิกตวา ปันตันเต
ยี่สิบห้าแล้วนะครับ แต่ที่ผมบอกว่าการ บว เนี่ยนะครับมาจากคำว่าปชานครเรือน เป็นผู้มีศรัทธาแน่วแน่ในพระรัตนตรัย จึงสละอาคารบ้านเรือนทรัพย์สินเงินทองออกบวชในพุทธศาสนาซึ่งพระนิพพานนะครับขณะนี้เจ้าหน้านะครับได้ลงไปที่ชั้นหนึ่งแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับญาติ คุณพอพิงครับเชิญด้านหน้านิดนึงคุณพอพิงคุณพอพิงครับ คุณพอพิงคุณพอพิงครับ คุณพอพิงเรียนเชิญด้านหน้านิดนึงครับ ขอเรียนเชิญคณะเจ้าหน้านั่งลงครับ เตรียมกราบ นั่งลงกับพื้นก่อนครับ อภิวาทพุทโธเมนาโถ อัญชลี วันทา อภิวาทธัมโมเมนาโถพระพุทธศาสนาจังหวัดนครนายกนะครับท่าน มอบพระไตรให้กับเจ้าเอ็นดีช่วยช่วยนิดนึงครับ อ่าท่าน พระไตรก็ร่วมบุญกันก็ได้ครับสามคนคนละพันคนละพันทุกบาททุกสตางค์เข้าร่วมโครงการกิจกรรมอุปสมบทหมู่สร้างบุญกุศลนะครับเราได้ถวายพระไตรครั้งเพียงเท่านี้พระพยพรุทยะก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ โดยสมการนะครับภพหนึ่งภพใดนะครับชาติหนึ่งชาติใด บารมีเป็นกำลังได้มีโอกาสฟังพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะได้ท่านบวชเป็นนักบวชครับ ท่านเลยไม่ได้มีโอกาสถวายพระไตร นะเพราะท่านบวชเป็นพระไงเป็นพระสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามินะครับ ลำดับต่อไปนะครับเป็นพิธีอันสำคัญเรียนเชิญทุกท่านครับนั่งสาธุนะครับท่านมาลำดับสุดท้ายท่านได้ยินเสียงแล้วรับไหว้นะครับของเจ้าหน้าแล้วก็ขอ
ตาบ่ต้องแบมือดอกหลวงตา
กราบไม่ต้องแบมือนะครับสามครั้ง วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเรียนเชิญเจ้านาคกล่าวคำขอขมาคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่ตามข้าพเจ้า วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจะกัมมัง อสัญจิจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภาวะตุเม กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมทั้งสิบประการนี้ หากข้าพเจ้า ได้ประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินแล้ว โดยมีเจตนาก็ดี มิได้เจตนาก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอคุณพ่อคุณแม่ และท่านทั้งหลาย โปรดเมตตา อภัยโทษ อโหสิกรรม ในความผิดทั้งหลายเหล่านั้น ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด เพื่อเปิดโอกาส ให้ข้าพเจ้า ได้บวชศึกษาพระธรรม ประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อประโยชน์ แก่การดำเนินชีวิต ในเส้นทาง แห่งสัมมาทิฏฐิ จนกว่าจะถึงซึ่งนิพพาน ทั้งในชาตินี้ และชาติหน้า ด้วยเทอญ อ่านะครับนำพานนะครับ มอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่ครับ ครับพร้อมแล้วนะครับก็ญาติผู้ใหญ่และสาธุชนทุกท่านนะครับกล่าวอโหสิกรรมพร้อมกัน นะครับตามข้าพเจ้าสามครั้งครับ อโหสิกัมมัง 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 สาธุพร้อมกันสามครั้งครับสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามินะครับเอาละครับ เสร็จไปแล้วคราวนี้ ณเวลาถัดทองขออะไรก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะครับเพราะจากนี้ไปเนี่ย นะครับจะสิ้นสุด นะครับความเป็น
น้อมนมัสการ โม ขอพรองค์พุทโธ พระธัมโม พระสังโฆ เคารพทุกท่านเจริญธรรมญาติธรรมทุกคนนะคะ ตอนนี้วรดีศรีสไลขอโอกาสครูบาอาจารย์นะคะที่จะ มาแสดงความปิติกับทางพ่อนาคนะคะ พ่อนาคตั้งใจฟังน้อยๆหน่อยก็ได้นะเพราะว่า ขอขมาแล้ว บวชกันมากมีงานบวชนาคสนุกสนานขอเชิญน้องพี่ทั้งหญิงชาย ฟัง
บุญแค่ไหนแล้วที่ได้มาบวชในวันนี้ณวัดบางปรากฏบนอุโบสถที่ปักเราไม่มีโอกาสได้ก่อนแล้วนะ เพราะเราจะต้องบวชเป็นสามเณรแล้วก็บวชเป็นพระภิกษุเป็นบุตรของตถาคต ครับลำดับต่อไป ครับมอบพระไตรให้แก่เจ้านาคครับ มอบพระไตรให้แก่เจ้านาคนะครับเจ้านาคน้องนะครับรับพระไตรค้างไว้นิดนึงครับ แล้ว กลับนั่งครับที่เดิมก่อนนะครับหันหน้าไปทางขวาครับ หันขวาครับนะครับเจ้าคณะจังหวัดนครนายกเจ้าอาวาสวัดตำหนัก ขึ้นสู่อาสน์ขอกราบนิมนต์ครับ ครับขอเรียนเชิญเจ้าหน้าลุกขึ้นครับ ครับแล้วก็ขอเรียนเชิญบิดามารดากลับนั่งที่เดิมครับ ขอเรียนเชิญคณะเจ้านาคกล่าวพระอุปัชฌาย์สามครั้งพร้อมกันครับ อัญชลี วันทา อภิวาทอาจาริโยเมนาโถ อัญชลี วันทา อภิวาทอาจาริโยเมนาโถ อัญชลี วันทา อภิวาทอาจาริโยเมนาโถ อัญชลี วันทา วันทา อภิวาท
ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ลาเปยหัง ภันเต ตัสสะภะคะวะโต
ธัมมวินเยปปจัง ละเพยยังอุปสัมปดัง ทุติยัมปาหังพันเต สุจิระปรินิพุตัมปิ ตังภควันตังสรณังคัจฉามิ ธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ ละเพยาหังพันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินเยปปจัง ละเพยยังอุปสัมปดัง ตาติยัมปาหังพันเต สุจิระปรินิพุตัมปิ ตังภควันตังสรณังคัจฉามิ ธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ ละเพยาหังพันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินเยปปจัง ละเพยยังอุปสัมปดัง อาหังพันเต ปัจจังยาจามิ อิมานิกาสายานิปัฏฐานิทะเหตวา ปัปปาเยธมังพันเต อนุกัมปังอุปาดายะ ทุติยัมปิอหังพันเต ปัจจังยาจามิ อิมานิกาสายานิปัฏฐานิทะเหตวา ปัปปาเยธมังพันเต อนุกัมปังอุปาดายะ ตติยัมปิอหังพันเต ปัจจังยาจามิ อิมานิกาสายานิปัฏฐานิทะเหตวา ปัปปาเยธมังพันเต อนุกัมปังอุปาดายะ
ขอถึงพระพุทธเจ้า
ขอถึงพระพุทธเจ้า
เป็นสรณะ
เป็นสรณะ
ที่พึ่งที่ระลึก
ที่พึ่งที่ระลึก
เคารพนับ คราวนี้ก็เรียนกรรมฐานเป็นภาษาบาลีว่าตาม เกสา โลมา นาคา ดันตา ตะโจ ตะโจ ดันตา นาคา โลมา เกสา คุกเข่าขึ้นเลย
คณะเจ้าภาพนะครับกำลังไป ครองผ้าไตรนะครับรอเวลาอีกสักครู่นะครับตอนนี้ขอเรียนทุกท่านนะครับทำจิต ให้นิ่ง ทำจิตให้ใส ทำจิตให้สงบนะครับเราอยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุปัสรัตตาปัง เวระมณี อิมานิตัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิตัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิตัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
ภัตตานิ สัพปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับสังฆทานทั้งหลาย
สาธุพร้อมกันค่ะ สาธุ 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 อนุโมทามิ
นะครับท่านให้เกียรติมาเป็นประธานฝ่าย ฆราวาสนะครับในพิธีอุปสมบทหมู่ภาคฤดูฝนนะครับท่านภัทรานิชสัสดีผู้อำนวยการสำนักงานพุทธสถานจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็ขอความเมตตานายกนะครับท่านภัทรานิชสัสดีสัสดีนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิครับเรียนเชิญเฟื่องฟูครับท่านที่สองเรียนเชิญคุณชนิดากิติกานนท์ครับท่านที่สามเรียนเชิญนายธวัช ครับ พร้อมแล้วนะครับเรียนเชิญท่านยกเครื่องจตุปัจจัยนะครับ ถวายประเคนไว้แล้วค้างไว้นิดนึงครับขอให้ทั้ง
ยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโต นังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะ โตสัพพะโรโย สุขี ที ฆายุโก ภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสะตุ
อ้าวนะครับตอนนี้จะสามเณรจะโปรยทานนะครับ
อยู่ผมเนี่ยนะ ตอนนั้นก็คงจะนิมนต์โยไอ้
โปรยเลยนะครับถือว่าเป็นบุญจริงๆนะนะครับเรารับเหรียญแล้วก็ไปเป็นที่เลยโอ้ย สามเณรจะเป็นพระท่านใดจะทำบุญเรียนเชิญนะครับแต่ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านรับประทานอาหาร นะครับ
ดี เศรษฐีสุอายุมั่นขวัญยืนและเศรษฐีร่ำรวยเงินทองนะคะโดยเฉพาะวันนี้โรงทานลูกหลานของพระเจ้าอินทร์ทั้งสามมาแจกเนาะนะคะ สำหรับโรงทานนะคะก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อให้ดังไปถึงสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นธรณีเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง นะคะ